สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังติดตามข่าวเกี่ยวกับการเชื่อมจิต <laughs> รักษาโรค หรือว่าเป็นความเชื่ออะไรต่างๆ มากมายเลยครับ ก็มีข่าวหนึ่งนะครับที่กำลังโด่งดังอยู่ในโลกออนไลน์ในตอนนี้ครับ ทีวีหลายช่องก็ไปทำข่าวกัน ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับ ออกไปอธิษฐานวางมือคนหายโรคมากมาย ไม่ต้องนวด ไม่ต้องเค้นอะไร ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องทาน้ำมันนะฮะก็หายได้โดยฤทธิ์เดชอำนาจของพระเยซูคริสต์นะฮะนั่นเป็นข่าวหนึ่งที่กำลังโด่งดังกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีอีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่กำลังมาแรงนะครับ ก็มีเด็กอายุ 6 ขวบนะครับ อายุ 6 ขวบ เขาไปอธิษฐานวางมือขา วางมือนะครับ ไปที่ขาของคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ คุณป้าท่านเนี้ยเป็นแม่ค้าขายของแล้วเขาเจ็บขานะครับ แล้วก็เด็กน้อยคนนี้อายุเพียง 6 ขวบนะครับ ไปอธิษฐานวางมือรักษาโรคของคุณป้าให้หายในนามพระเยซูคริสต์เดี๋ยวเราลองไปติดตามข่าวกันดูนะครับ
เจ็บไหนเจ็บที่เท้าลูก
เจ็บที่เท้า
เอาลูกเอามางี้
เดี๋ยวจะอธิษฐานให้
ต้องเชื่อพระเจ้าด้วยนะ
โอ้มางี้ลูก
ได้ยินไหมลูก
โอ้ยจะหายเลยทีนี้
หายในนามพระเยซูขาที่ไปไม่ได้จงหายในนามพระเยซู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 ออกไปออกไปหายในนามพระเยซูจงหายในนามพระเยซูจงเดินได้
ป้าขา
จงหายในนามพระเยซูหายในนามพระเยซู
เมื่อกี้ต้องอธิษฐานในนาม
ขอไฟบริสุทธิ์จงเทลงมาที่นี่ และเป็นลมกับพระเจ้าและขอให้เขาไปโบสถ์ทุกวัน และขอให้ไฟบริสุทธิ์จงเทลงมา จงหายในนามพระเยซูเขาไม่ต้องขายแบบนี้อีกต่อไป จงหายในนามพระเยซูขอไฟพระสิริจงเทลงมาที่นี่เป็นลมกับเขา และขอไฟบริสุทธิ์จงเทลงมาเราขอบคุณพระเจ้าอาเมน
ตามที่เราดูในคลิปนะครับ น้องอายุ 6 ขวบนะครับ ก็อธิษฐานวางมือ เอามือไปจับที่ขาของคุณป้านะครับ แล้วก็อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ถ้าเราจับใจความแล้วก็ฟังเร่งวอลลุ่มให้ดังหน่อยนะครับ น้องก็จะพูดว่าให้หายโรคในนามพระเยซู ขอพระเยซูรักษาคุณป้านี้ ไม่ใช่เด็กคนนั้นรักษานะครับ ขอพระเยซูพระเยซูคริสต์เนี่ยรักษาให้คุณป้านั้นหายให้ไปโบสถ์นะครับ แล้วไม่ต้องมาขายของแบบนี้ให้เจ็บปวดและทรมานอีกนะครับ อันนี้เป็นคำอธิษฐานของเด็กน้อยอายุ 6 ขวบนะครับ ที่เขาอธิษฐานเผื่อคุณป้า ถ้าเราตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ หายแน่นอนนะครับ ทุกคนหายได้ แล้วทุกคนที่เป็นคริสเตียนและมีความเชื่อและมีชีวิตที่บริสุทธิ์กับพระเจ้านะครับ ก็จะสามารถอธิษฐานวางมือคนเจ็บคนป่วยหายโรคได้อย่างแน่นอนนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายพันปีแล้วนะครับ พระเยซูรักษาคนตาบอดให้มองเห็น คนหูหนวกให้ได้ยิน คนใบ้พูดได้ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ